ดัดทั้งปลอกเสาและปลอกคานได้ เก็บเงินปลายทางนะคะ ฟรีค่าจัดส่ง วันนี้ดัดตัวอย่างปลอกคาน สิบห้า สี่สิบ ค่ะ ดัดได้ครั้งละสามเส้นนะคะ รับประกันคุณภาพหนึ่งปีนะคะ มีใบรับประกันใน
เก้าถึงสิบหก มิลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นขายดีนะครับ ราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ จะทดสอบกับเหล็กข้าวอ้อยขนาด สิบหก มิลเต็มนะครับ ครั้งละสองเส้นนะครับ ทดสอบความเบาแรงของเชือกนะครับ ข้าวอ้อย สิบหก มิลเต็มสองเส้นนะครับ